นี่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะเดือนกันยายนสองห้าหกสี่ค่ะ วันนี้ก็มี อาจารย์ที่โบสถ์นะคะมาเยี่ยมเราด้วยค่ะ นี่ค่ะบ้านสวนทรงรักค่ะยินดีต้อนรับค่ะ นี่ค่ะกำลังเอ่อชื่นชม ปลาบ้านสวนอยู่ค่ะอายุ <laughs> นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณสามีค่ะ วันน้ำมูคำเนี่ย the pastor please เร็วๆมาล่ะคุณแม่ด้วย มาแล้วนั่นแหละ ทั้งหมดเลยเย้ say hi ด้วยค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะนี่ค่ะมาเยี่ยมบ้านสวนทรงรักค่ะ โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะอากาศบ้านสวน We make video now อ๋อเย็นสบายใช่ไหมคะ อ๋ออากาศดีมากเลยโอเคค่ะ ใช่ไหมโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณ ค่ะโอเค <laughs> โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆเลยที่มาเยี่ยมชมบ้านสวนของเรา โอเค เราต้องอธิษฐานกันไหมคะ อ่าโอ้โหนี่ค่ะดอก ดอกอัญชัน นี่ค่ะนาแปลงน้อยค่ะโอ้กำลังจะออกรวงแล้วค่ะ ว้าว มีฟักด้วยค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยแต่มีทุกอย่างใช่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ใช่ค่ะอธิษฐานหน่อยเนาะขอพระเจ้า อวยพรเรากันโอเคค่ะ นี่ค่ะพาชมน่าจะหน้าตาอาจารย์ของเราแต่ละคนนี่ค่ะมาใกล้ๆนี่ค่ะคุณแม่ค่ะนี่ค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วก็นี่อาจารย์อีกคนนึงค่ะ ฮัลโหลใกล้ๆหน่อยมันไม่ค่อยเห็นมันย้อนแสงโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคนะสบายค่ะแล้วคนนี้ล่ะคะฮัลโหล ฝรั่ง
ฝรั่งโบราณ
ฝรั่งโบราณไม่ใช่ ฝรั่งทันสมัย โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบสองเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่นะคะ นี่ค่ะคุณสามีก็ตัดหญ้าอีกแล้วค่ะ หญ้าของเรายาวเร็วมากค่ะนี่ค่ะ มนามูบองชูค่ะ ให้ชมเอ่อ สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สบาย สบายดีนะคะ สวัสดีทุกคนครับ โอเคค่ะนี่ค่ะก็ หญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะนี้ตอนนี้ก็ให้ชมนะคะ ก่อนที่จะ ตัดหลังตัดเนี่ยค่ะยาวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะหญ้ายาวมากๆค่ะ ระวังระวัง หิน เนี่ยค่ะ เนี่ยยาวอย่างนี้เลยค่ะยาวไวมากค่ะหญ้าเรา เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ คุณภรรยาก็ใช้จอบถางค่ะนี่ค่ะโล่งแล้วค่ะ ใช้จอบถางทางเดินของเรา นี่ค่ะก็ประมาณนี้ รกอย่างมากมายค่ะนี่ค่ะให้ชมก่อน ที่เราจะทำแล้วก็ หลังจากทำเสร็จก็จะให้ชมใหม่เนี่ยค่ะ หญ้าเยอะจริงๆค่ะนี่ นี่ขนุนของเราค่ะขนุนที่เรา เพาะเองเลยค่ะนี่ค่ะเต็มเลยค่ะท่านใดสนใจก็สั่ง ได้นะคะนี่ค่ะ ขนุนเนื้อค่ะเนื้อแบบอร่อยมากๆค่ะขนุนอันนี้ค่ะ เนื้อหนามากค่ะ นี่ค่ะหญ้าค่ะรกมากเนี่ยเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วค่ะ โอเคค่ะขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยให้ชมใหม่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ